สวัสดี FC ทุกท่านครับวันนี้เรามาทำการสตาร์ทเครื่องยนต์เครื่องพ่นลมเครื่องพ่นน้ำนะครับ ทุกท่านนะเครื่องพ่นข้าวนี่แหละนะเขาบอกว่าภายในคาบูไม่มีน้ำมันเลยนะหลังจากที่เสร็จฤดูเก็บเกี่ยวแล้วเขาก็
แหมคือคันเร่ง
ทำการปิดก๊อกนะเขาบอกว่าอย่างนั้นนะ
คันเร่ง ปรับลง
แต่ทีนี้พอเรามาทำการสตาร์ทเนี่ยเปิดก๊อกน้ำมันใหม่แล้วก็ทำการสตาร์ท ไม่มีอาการไม่มีวี่แววว่าเครื่องยนต์จะติดเลยนะดังนั้น เราก็มาสังเกตดูตรงนี้นะอันดับแรกเลยนะเมื่อเราสตาร์ทไม่ติดไม่ว่าจะเปิดโช้คเปิดคันเร่งแล้ว เครื่องยนต์ก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำนั่นก็คืออะไรรู้ไหมก็คือการปล่อยน้ำมันออกจากคาร์บูเรเตอร์นั่นเองนะอันนี้มันไม่ติดแล้วล่ะดูจาก การสตาร์ทแล้วนะ ทีนี้เราก็มาดูน้ำมันที่ใต้ก้นคาร์บูเรเตอร์กันนะครับทุกท่านนะเรามาปล่อยน้ำมันดูนะ เท่าที่เราปล่อยน้ำมันออกมาน้ำมันสี
น้ำมันไม่ลงเนี่ยเปิดน้ำมันแล้วน้ำมันไม่ลงไหนว่าไม่มีน้ำมันไง
เขียวๆผิดปกตินะ มันเป็นสีของ
น้ำมันไม่ลงเลย
น้ำมันเน่านะครับมันเป็นสีของน้ำมันเน่าไหลออกมานั่นหมายความว่า
น้ำมันบ่ลง
มันไม่ติดแน่ๆมันเป็นน้ำมันเน่าอยู่ภายในคาร์บูเรเตอร์ทีนี้เมื่อเราปล่อยน้ำมันเน่าออกไปเราเปิดน้ำมันใหม่ลงมาน้ำมันใหม่ก็ไม่ลงมานะครับนี่นะเราปล่อยน้ำมันเก่าออกน้ำมันใหม่ไม่ลงมานั่นหมายความว่า
บ่ติดดอก ปล่อยปล่อยได้นี่
ชุดลูกลอยคาบูชุดลูกลอยคาบูมันติดนั่นเองนะ มันติดมันค้างมันอยู่ในตำแหน่งปิดตลอดนะนั่นหมายความว่า ภายในคาร์บูเรเตอร์มีน้ำมันอยู่ตลอดแล้วก็แช่อยู่อย่างนั้นทำให้น้ำมันมันเน่าทำให้น้ำมันมันเกิดเป็นยางเหนียว ทีนี้เราก็ได้ทำการเปิดก้นคาร์บูเรเตอร์ออกมาแล้วก็ทำการถอดเอาเข็มลูกลอย ออกมาล้างทำความสะอาดนะทีนี้เราก็ทำการแย่รู main jet นะ main jet นอหนูหลักนั่นเองนะหลังจากนั้นเราก็ประกอบกลับพอเราประกอบกลับแล้วก็ มาทำการสตาร์ทอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนั่นแหละนะจะติดไม่ติดให้เพื่อนๆพี่น้อง FC ฟังเสียงกันเลยนะครับ เครื่องยนต์ก็ติดเป็นปกตินะครับพี่น้อง FC เพียงแค่น้ำมันไม่ลงเพราะเข็มลูกลอยติดขัดแล้วก็เมนเจ็ตอุดตันทีนี้เมื่อพูดถึงวิธีการบำรุงรักษาเครื่องหลังจากที่เราใช้งานเสร็จให้เราปิดก๊อกน้ำมันใช้งานเสร็จให้เราปิดก๊อกน้ำมัน แล้วสตาร์ทเครื่องเร่งเครื่องจนกว่าเครื่องจะดับเมื่อเครื่องดับแล้วให้ปล่อยน้ำมันออกจากก้นคาร์บูเรเตอร์อีกรอบหนึ่งย้ำนะ
ก็ ก่อนไหลแล้วน้ำมัน
ปิดก๊อกน้ำมันสตาร์ทเครื่องเร่งเครื่องให้เครื่องยนต์มันดับแล้วก็ปล่อยน้ำมันออกจากก้นคาร์บูเรเตอร์อีกรอบหนึ่ง
ก่อน ตรงนี้นี่น้ำมันไหลแล้ว นี่น้ำมันไหลแล้ว
เป็นอันเสร็จพิธีแล้วก็จัดเก็บเข้าไปเลยนะ
ปิด ปล่อยปิด
น้ำมันภายในถังก็ถ่ายทิ้งถ่ายออกไปเลยนะอย่า
ปล่อย น้ำมันไหลแล้วลูกลอยมันค้าง
ค้างไว้ในถังนะเพราะว่าน้ำมันมันจะบูดน้ำมันมันจะเน่าทำให้สตาร์ทไม่ติดนั่นเอง
นี่ เรียบร้อยพอก่อน